สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้นะคะพี่ญ่าจะพาไปเก็บเห็ดนะคะ วันนี้นาทิพย์ส่งเห็ดหูหนูมายั่วเยอะแยะมากมายเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวยังไงพี่ญ่าจะพาไปเก็บเห็ดนะคะ วันนี้นะคะ หลังเลิกเรียนนะคะ เดี๋ยวเราเลยไปที่ป่าเลยค่ะ ยังไงฝากตั้มไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ Tanya Diary's Life ด้วยนะคะทุกคน ไปค่ะ
เยอะมาก อัน ดูทุกคนใต้ขอนพี่ญ่ายังมองเห็นน่ะทุกคน เขาซ่อนอยู่ใต้ขอน เราก็ยังดันมองเห็นจ้ะ โหนี้ก็งามค่ะ นี่ค่ะ งาม เอาไปล้างจ้ะ เอาไปล้างได้ค่ะทุกคน โอ้เห็ด ทุกคนตรงนี้ก็เยอะ เดี๋ยวเราจะออกจากขอนนี้จุดนี้แล้วนะคะ โอ้อันนี้ไม่เอาดีกว่า เอาอันนี้แทน พี่ญ่าจะพาไปขอนใหม่แล้วค่ะทุกคน ทุกคน พี่ญ่าบอกว่าจะพาไปขอนใหม่ใช่ไหม หันกลับมาเจอนี้อีก เอาเก็บไปก่อน แล้วเดี๋ยวเราค่อยออกไปด้วยกันนะคะ ไปหาขอนใหม่กัน <laughs> กำลังจะออกมา เอาแงะมามองเห็นตรงนี้อีกค่ะทุกคน เต็มเลย แล้วก็ด้านหลังขอนค่ะ หลังขอนก็มีค่ะ นี่อีกจ้ะทุกคนจ๋า นู่น เอาเราเก็บไปก่อน เราจะได้ไปขอนอื่นไหมคะเนี่ย ป๊าด ห่วย จะได้ไปขอนอื่นไหมเนี่ยทุกคน หยุมเอาหยุมเอาเลยจ้ะทุกคน นี่งามมาก ยังจะออกมาอีกเยอะ ยังจะมีออกมาอีกเยอะจ้า เพื่อนๆ พี่ญ่าอยากไปขอนอื่นแล้วค่ะ ทุกคนดูต้นนี้ค่ะ ดูค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะทุกคน อยากให้เพื่อนๆมาสะออนกับพี่ญ่าจังเลยจ้ะ นี่ค่ะ แล้วดู แล้วที่นี่ดูขึ้นมานะคะ ทุกคน แล้วก็ขึ้นมาที่ต้นของเขานะคะ ที่เขาแห้งอะค่ะ ตอนนี้ ตอนนี้ยังเก็บได้นะ แต่นี่คือแห้งแล้วจ้ะทุกคน ถ้าจะเก็บก็คือเก็บได้ค่ะ แต่อันนี้คือขออภัยกับลม นี่คือแห้งแล้วจริงๆ นี่คือแห้งแล้วจริงๆ นู่น ที่เห็นดำๆอ่ะ คือเห็ดหูหนูค่ะ โอ้ อากาศเย็นมากจ้ะ พี่ย่าก็จะเก็บเอาเฉพาะอันที่เก็บได้ อ้าวหล่นมือ มือก็เล็กเล็ก มือพี่ย่านะ เนี่ยได้หมดค่ะ หยุมเอาเลย เนี่ยหยุมเอาเลยได้หมด นี่ค่ะ เอาไว้ก็ถ้าเขาไม่แห้งเขาก็ เขาก็เปื่อยจ้าทุกคน แล้วก็เดี๋ยวเรามาเก็บที่ใต้โคนต้นกันค่ะ นี่จ้ะ สะออนเห็ดทุกคน พี่ย่าสะออนเห็ดทุกคนค่ะ มันงามมากเลยอ่ะทุกคน ดูดิ ออกตั้งแต่โคนต้น ขึ้นไปบนต้นเลยค่ะ แบบเดี๋ยวพี่ย่าจะให้ดูว่า เฉพาะกลุ่มเนี้ยตรงโคนต้นเนี้ยได้เยอะแค่ไหน แล้วแบบอ่อนๆทั้งนั้นเลยค่ะ อันนี้กรุบๆดีนักแลนะเพื่อนๆ จริงๆแล้วพี่ย่าชอบกินเห็ดหูหนูเล็กๆ มันกรุบอ่ะพี่ย่า พี่ย่าว่ามันกรุบกรอบความกรุบกรอบนี่ เกินใครค่ะ เยอะ พวกนี้ก็มันเล็กอยู่เราก็เอาไว้ก่อนจ้ะ พี่ย่าจะให้ดูนะคะ เนี่ยค่ะ ใช้สองมือกอบเลยค่ะ เก็บต่อค่ะ เก็บต่อเลยค่ะ แห้ง แห้งหมด ข้างบนนั้นคือแห้งแห้งแห้ง เสียดาย แล้วขอนใกล้ๆกันนะคะ อันนี้คือขอนเล็กต้นเล็กนะคะ ต้นเล็กๆใกล้ๆกันนั่นเองค่ะ นี่ค่ะ สวยมากเลยจ้ะ ป๊าด เจอขุมทรัพย์อีกแล้วทุกคน เดินมาไม่ไกลกันเลยป่านี้แบบ สุดยอดเลยอ่ะทุกคน คุ้มค่ากับการมามาก ป่าเดิมของพี่ย่าคือไม่ใช่ป่าใกล้บ้านนะ ขับรถมาประมาณสิบหกนาที สิบห้านาที โอ้โห โอ้โหได้กินผัดขิงอร่อยๆแน่เลยเย็นนี้ พี่มิ้วบอกว่า จะทำปลาให้พี่ย่ากินค่ะ ก็คือซื้อปลาเอ่อ ที่นี่เขาเรียกปลาลักซ์ ภาษาไทยเราก็คือ แซลมอนนะคะ ที่นี่ถูกมากค่ะ ที่ประเทศ denmark เยอะมาก วันหนึ่งข้างหน้าพี่ย่าก็จะเชิญ น้องชายของพี่ย่ามาเที่ยวค่ะ น้องชายพี่ย่าชอบกินปลาแซลมอนมากกับวาซาบิ ทำซอสวาซาบิขึ้น หรือกินแบบซูชิอย่างนั้นน่ะ น้องชายพี่ย่าชอบค่ะ พี่ยาก็โอ้อันนี้นี่ดูดู อันนี้คือเชื้อเห็ดค่ะ แล้วเขา เอ่อเปื่อยค่ะ ทุกคนเปื่อย โดนน้ำแล้วเปื่อย นั่นอีกค่ะ เดี๋ยวเก็บนี้ก่อน สวยมากทุกคน พี่ย่าเป็นคนที่แพ้อากาศค่ะ ทานเผ็ดเข้าไปนิดหน่อย หรือว่าอากาศเย็นนิดหน่อยเนี่ย พี่ย่าก็จะมีน้ำมูกไหลค่ะ เป็นไม่ใช่ภูมิแพ้ค่ะ ก็ แค่ว่าโดนอากาศเย็นนิดๆหน่อยๆก็ จะน้ำมูกไหล ตัวนี้เปื่อยแล้วค่ะ นี่นี่คือเปื่อยแล้ว โอ้สวยเลือกได้ค่ะทุกคนค่ะวันนี้ อื้อหือ สวยเลือกได้จริงๆวันนี้ธัญญา ได้กินเห็ดอร่อยเห็ดธรรมชาติอีกแล้ว ผัดขิง อร่อยมาก ป๊าด เพื่อนๆพี่น้องจ๋า ป๊าด ป๊าด โอ้ยพูดไม่ออกเลยฉัน เยอะเกินนู่นอีก ต้นนู้นอีก น่ะเพื่อนๆเห็นใช่ไหม นู่นนู่นขึ้นไปนู่นเลย ป๊าด ยังไม่ได้ไปถึงไหนเลยอยู่บริเวณที่จอดรถนี่เองเดี๋ยวจะเห็ดไปเก็บแล้วนะคะเพราะว่ามันเยอะมากค่ะทุกคน แล้วก็เราจะไม่หนักนะคะเราจะไม่ถือให้หนัก เราจะไปเก็บในรถเพราะว่ามันอยู่บริเวณที่จอดรถของเราเองค่ะ ยังไม่ได้เดินไปไหนไกลเลยค่ะ งามมากทุกคน โอ้โห คุ้มค่ากับฤดูหนาวมาก กุมภาพันธ์ค่ะ นะคะทุกคนวันนี้วันเสาร์ค่ะ จะวันอะไรก็แล้วแต่ถ้าเราเข้าป่ามีเห็ดให้เราเก็บเราก็ชื่นใจนะทุกคนนะ เราก็เก็บเห็ดด้วยความสุข อันนี้คือเปื่อยแล้วจ้า ความสุขของคนเรามันต่างกันนะคะเพื่อนใครมีความสุขกับสิ่งไหนก็ทำสิ่งนั้นนะจ๊ะแต่อย่าละเลยในการ สวดมนต์นั่งสมาธิภาวนานะทุกคนนะ เพราะว่าจะทำให้จิตใจของเราเบิกบานแช่มชื่นแล้วก็มีความสุขมีความโปร่งโล่งเบาสบายค่ะเวลามีปัญหาอะไรหา ที่เงียบๆนะไปสงบใจของเราคือนั่งหลับตาเบาๆ เดี๋ยวเก็บขอนนี้เสร็จพี่ย่าจะพาเห็ดไปเก็บที่รถก่อนนะคะ แล้วจะพาเพื่อนๆ ไปเดินหาต่อ เห็ดเยอะ เดินไปกี่รอบกี่รอบก็ยังมีออกมาให้ได้ เยอะมากค่ะ เห็ดสด อันนี้คือเริ่มแห้งแต่ก็ยังได้อยู่ค่ะ ตัวนี้เป็นเห็ดยาค่ะ เป็นเห็ดหางนกยูงค่ะ แต่ไม่สวยแล้วค่ะทุกคน อันนี้คือไม่สวยแล้ว ฉ่ำน้ำ ไม่งามแล้วค่ะ ที่เขาไปตากทำชากันนะคะ ทุกคนดูต้นไม้นี้ค่ะ ใหญ่มากค่ะ อายุน่าจะเป็นร้อยปีนะคะ นู่นค่ะ ใหญ่มากค่ะ